เลยครับท่านผู้ชมมันฟังที่เขารับนำสายตาของท่านมาเรือคู่นี้ชลเทพวัดสว่างมนัสฝีพายประดู่ทองอยู่ทางสนามซ้ายเจอกับเพชรสุภาพรเพชรสุภาพรเทศบาลเมืองหลังสวนอยู่ทางสนามขวาแล้วเปิดออกมาทองทีทองอาศัยแต่ว่าดูจากสายตากอดคอเหนียวแน่นกันไปทีเดียวว่าใครจะอยู่ใครจะไปทางสนามซ้ายในงามของชลเทพเสือใต้เปิดไปผายชิงหนีประมาณหนึ่งช่วงขนแต่ว่าเพชรสุภาพรเทศบาลเมืองหลังสวนไม่ยีไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้จะกอดคอชลเทพเสือใต้จะทันหรือไม่ทันสถานการณ์ดังนี้เพชรสุภาพรเปิดไปผายกอดคอติดแล้วเว้ย
เอาและสถานการณ์อย่างนี้กอดคอติดกันแล้วในหัวลอยหน้าลอยตาดูกันทั้งสองลำชลเทพพี่น้องชาวปากจังหวัดมนัสวัดสวรรค์ฝีพายจากต่างถิ่นต่างแดนแต่ว่าเทสุภาพรเทศบาลเมืองหลังสวนผสมประสานเทศบาลเมืองหลังสวนยังดูดีกอดคอกอดหอมแก้มกันไปไม่มีใครสลัดได้และเปิดแล้วท่านคือเพชรสุภาพรเปิดสู้แล้วเว้ยไม่ยิงไม่ยอมครับไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าฝีพายคนละกระดูกแต่ก็กอดคู่กันอย่างดีตอนนี้ต้องติดตามตอนต่อไป
เอาละครับตอนต่อไปครับตอนนี้ครับไม่ธรรมดาครับในนามของชลเทพครับวัดสว่างมนัสสายนาธนาสายพบกับเพชรสุภาพรเพชรสุภาพรนี่จากไหนจากเทศบาลเมืองหลังสวนไว้จากเทศบาลเมืองหลังสวนตอนนี้ยังกอดคอยังกอดคออยู่กับเทศบาลยังกอดคอในนามของปากน้ำปากน้ำนี่หันไปมองหันไปมองเที่ยวนี้ยังกอดคอกอดคอเสมอปริบปริบเลยเสมอปริบปริบแต่เราต้องไปดูกัน50 เมตรสุดท้ายตอนนี้ชลเทพเริ่มโชว์สเต็ปเลย
เอาละครับเมื่อว่าชลเทพเริ่มโชว์สเต็ปแล้วครับดูมันว่าตอนนี้นายหัวให้สัญญาณนั่นก็คือการเสียบผายแล้วครับดูมันว่าชลเทพเนี่ยเริ่มอัดแล้วเริ่มอัดแล้วในนามของเพชรสุภาพรเพชรสุภาพรลูกเคผ่านโค้งลูกเพผ่านโค้งแล้วว่าพบกับประดูทองประดูทองนั่นคือ แล้วก็พบกับประดูทรงธรรมนายหัวของชลเทพนี่คลานออกขวนแล้วครับคลานออกขวนไปแล้วครับและแล้วก็คว้า ไปทั้งหมดครับ รอผลการตัดสินครับ
คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำซ้าย ให้กับเรือชลเทพวัดสว่างมนัสครับ
The winner is Cholathep from Wat Suang Manat on the left. Thank you.
คู่ที่ 25